นะครับ สีชมพูเป็นระดับที่สาม ครับถัดจากสีชมพูก็เป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองลำดับที่สี่ ถัดจากสีเหลืองแล้วเป็นสีม่วงนะครับ ต่อจากสีเหลืองแล้วเป็นสีม่วงนะครับ จากสีม่วงแล้วเป็นสีส้มเลยนะครับเพราะสีแดงไปอยู่ด้านหน้าแล้ว จากสี
เห็นไหมนักเรียนก็บอกว่าสวยสุดแล้วรับข้าวเนี่ย โอ้โห มีผัวดีกว่าขอมีผัวเหอะ
แหมคิดได้ไงเนี่ย
โอ้ ขอผัวนะ ตายแล้ว
สีเลือดหมูเหลือง โดยมีฉันทามติร่วมกันว่าจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ ซึ่งในปีนี้ สีแดงได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรี สร้างความรัก เชื่อมความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อ
น้องน้องหมอยเขา พอแล้วขึ้นไปดิ